สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสนะฮะสิบเจ็ดนะครับ เป็นไงบ้างฮะ ถูกหวยรวยเบอร์กันบ้างนะฮะ ในช่วง สิบหกนะครับนี่ บางทีนะฮะคนเรานี่บางที ดวงบทที่จะมีโชคลาภเนี่ย ยังไงก็มีนะแล้วบางคนเพื่อนรู้ไหมว่าผมเคยเจอฮะ เขาไม่เคยถูกหวย รางวัลเล็กๆเลยนะ เขามีรางวัลที่หนึ่งบ้างนะฮะสองบ้างนะฮะ เคยตกไปเต็มที่คือสามนะฮะมันอยู่ที่สาม สอง หนึ่งนะฮะแต่หนึ่งเนี่ยอาจจะ สองสามครั้งนะฮะแต่ว่าสองกับสามนี่บ่อยเออมันก็ แปลกๆนะเอาจริงๆมันก็วาสนาใครวาสนามันฮะ อย่างเราเราไม่ใช่ว่าแค่สองกันนะสองตัวนะฮะสองตัวที่จะถูกนะฮะบางทีสองตัวก็ไม่ถูกเลยนะ ดวงชะตาเขามีวาสนาด้านนี้นะครับ มันก็ว่ากันไม่ได้นะฮะ แล้วก็ บางคน ไม่เคยถูกเกินเลขท้าย สองหรือสามตัวเลยก็มีนะฮะอ่าเพื่อนๆเคยไหมเอาสำหรับคนที่ซื้อบ่อยนะฮะแต่ว่า ไม่เคยถูกเกินเลขท้ายสองตัวเลยนะครับบางคนก็มีนะอ่าก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ แล้วแต่ ในช่วงนี้วาสนามันแตกต่างกันนะครับไม่ว่ากันเราก็บางคนวาสนา ดวงเด่นทีไร ได้ข่าวดีเรื่องงานทุกทีนะครับแต่ซื้อหวยไม่ถูก บางคนดวงเด่นทีไรนะฮะ มี คนเข้ามานะฮะให้คุยให้คบ หรือเสน่ห์แรงนะฮะมันเป็นเรื่องของความรักความใคร่แทนก็มีนะฮะเห็นไหม วาสนาคนมันแตกต่างกันนะครับ มันดูในดวงได้ วาสนาเราคือเรื่องอะไร ซึ่งโดยรวมทุกๆคนมีนะวาสนานะครับ แต่มันก็ บางคนเราไม่รู้นะฮะ แต่มันก็มีจุดสังเกตนะฮะผมเคยเล่าให้ฟังว่า ส่วนใหญ่ถ้าดวงดีๆเนี่ย หรือว่าอะไรเข้ามาหาเรามากกว่ากันนะครับในชีวิตเรานะฮะพอมีเรื่องดีๆอะไรสักอย่างหนึ่งบางคนโอ้มีคนมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบมาให้ตลอดเลยนี่คือวาสนาเขา บางคนมีคนช่วยเหลือตลอดนะฮะ ซื้อลอตเตอรี่ซื้ออะไรก็ไม่ถูกนะฮะ แต่ไม่ตกทุกข์ได้ยากเลยมีอะไรก็จะมีคนช่วยนะฮะกำลังจะหมดตังก็มีคนมาช่วยกำลังจะจำเป็นต้องใช้เงินก็มีเงินในส่วนนี้เข้ามา หรือถ้ากำลังเดือดร้อนแล้วก็ตามก็มีคนที่เขาถนัดเรื่องที่เรากำลังเดือดร้อนเข้ามาช่วยเขาทุกทีนะครับนี่ก็เป็นวาสนาอาจจะเคยช่วยเหลือดูแลคนทั่วไปนะฮะทำบุญสร้างกุศลในการที่จะใครเดือดร้อนก็ไปช่วยนะครับหรือช่วยสาธารณะต่างๆนะฮะนี่ครับถึงเวลาเขาเดือดร้อน มันก็จะมี มุมต่างๆในแต่ละเรื่องที่เราทำมีคนมาช่วยใน เรื่องนั้นๆเสมอนะฮะไหมก็เรียกว่า มันคือบุญเก่าเนาะถ้าตามความหลักความเชื่อนะครับฉะนั้นเพื่อนๆมีบุญอะไรก็ตามสะสมไว้นะฮะเล็กแค่น้อยได้ทำได้ทำนะฮะถึงเวลาบางทีมันมาช่วย เราในเรื่องที่ เราจำเป็นจริงๆนะมันก็เหมือนโอ้โหยกภูเขาออกจากอกจริงๆนะโอเคนะครับ มาดูเรื่องของเลขและสีมงคลครับอีกนิดนึงฮะเลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษฮะคือ เลขหนึ่งนะครับนะเลขหนึ่งนะเลขต่อมาครับคือเลขสามนะฮะเลขต่อมาคือเลขแปดครับเลขสุดท้ายคือเลขเก้านะฮะ เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะฮะในวันนี้คือเลขเจ็ดนะครับสีที่ถูกโฉลกครับมีสีแดงนะฮะ สีชมพูนะฮะสีดำนะครับ และสุดท้ายนะฮะคือสีน้ำตาลนะฮะส่วนสีที่เลี่ยงๆนะครับในวันนี้คือสีม่วงนะครับ ซ้ายขวาถ้าต้องมีเหตุต้องเลือกนะฮะ ให้เลือกซ้ายนะครับโอเคนะฮะถ้าต้องเลือกให้เลือกซ้าย แล้วก็ ต่อมานะครับถ้าต้องเลือกบนหรือล่างตรงนี้ให้เลือกบนนะครับ ก็คือถ้าเราต้องเลือกซ้ายขวาก็เลือกซ้ายซะ หรือถ้าจะไปต้องเลือกบนล่างก็เลือกด้านบนนะครับนี่คือ จังหวะดาวที่ดีหรือก็จังหวะดวงที่เด่นนะครับหรือฤกษ์งามยามดีต่างๆที่ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะฮะ วันนี้ยังอยู่ในโซนของความลับเปิดเผยนะครับดาวพระจันทร์สัมพันธ์กับดาวเสาร์เนี่ยผมก็จะเน้นย้ำเสมอว่า ช่วงนี้ใครที่มีความลับอะไรก็ตามก็เก็บความลับดีๆนะฮะบางทีมันหลุดมาได้ บางทีมีคนเจาะฐานข้อมูลเราอยู่บางทีคนเขากำลังจะ หาวิธีล่วงรู้นะครับแอบส่องนะฮะเออว่าไปนะครับ ช่วง สองสาม วันนี้นะครับเป็นช่วงคนจะแอบส่อง คนที่เราอยากรู้ข่าวคราวหรืออยากรู้จักเขามากขึ้นกว่าเดิมหรืออยากจะสอดส่องเรื่องส่วนตัวของใครบางคนนะฮะเป็นพิเศษ นะก็ช่วงพุธพฤหัสศุกร์นะฮะนี่แหละ ฉะนั้นถ้าเราไม่ได้สอดส่องใครจะมีคนแอบสอดส่องเราก็ได้นะฮะอืม ไปแอบส่อง ทาง โซเชียลแอบส่องทางเรื่องต่างๆนะครับนะโอเค บางคนก็สบายใจไม่มีเรื่องอะไรฮะแต่บางคนโอ้โหความลับเพียบนะฮะก็จะ ลนลานนิดนึงนะครับนี่แหละก็หาวิธีป้องกันเอาเนาะ ต่อมาครับเรื่องของ คลิปนะฮะ กับดักความรักนะครับนี่ผมจะมีเรื่องกับดักความรักเป็นระยะมาเรื่อยๆ อันเนี้ยเพื่อนๆลองคลิปดูนะฮะ ดวงบางดวงนะครับ มีคู่มีความรักทีไรนะฮะเจ็บเสมอนะครับ จริงๆมันจะมีดวงประเภทว่าเพื่อนๆเคยได้ยินไหม ดวงคู่ครองแพ้ทาง ก็คือ ใครมาคบกับเราสมมติเรามีดวงคู่ครองแพ้ทางนะใครมาคบกับเรานะฮะ เดี๋ยวเขาจะมีปัญหาหรือว่าถ้ามีการต่อล้อต่อเถียงหรือมีปัญหาอะไรก็ตาม เราจะชนะตลอดนะครับ หรือเราจะเป็นต่อตลอดนะฮะ แฟนจะแพ้ตลอดนะครับซึ่งมันไม่ได้แบบถูกหรือผิดนะแต่ว่ามันเป็นลักษณะดวงนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ฟังไปผ่านไปก่อน หรือดวงบางคนนะฮะ แพ้ทางคู่ครอง ก็คือคบกับเขาทีไรหรือคบกับใครที่เหมือนกับดวงดูดพลังงานชีวิตไปนะฮะ อยู่ไปเรื่อยๆชีวิตมันอับเฉาลงอยู่ไปเรื่อยๆชีวิตมีความทุกข์ขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่ใช่คงไม่แบบทุกข์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ คือไม่ใช่ทุกข์ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ แต่เหมือนกับชีวิตเรา ห่อเหี่ยวลงไม่ค่อยสดชื่นแจ่มใส ไม่ค่อยมีสิทธิ์กล้าแสดงออกอะไรต่างๆนานา หรืออีกอย่างหนึ่งเราจะอาจจะเคยได้ยินนะฮะ ผิดตลอดนะครับ ผิดตลอด คือเถียงที่ไรผิดตลอดนะฮะเขามีเหตุผลมาชนะเราตลอดนะฮะ บางทีเหตุผลข้างๆของครูก็ เราก็ไม่อยากโต้เถียงแต่ก็เหนื่อยเหมือนกันคุยหรือคบกับแฟนคนนี้เขานะครับคือเรามีดวงแพ้ทางคู่นะฮะเพราะฉะนั้นจะคบนะครับมันก็จะเสียน้ำตาเสียใจเสียความรู้สึกเสียเวลาหรือ เสียทรัพย์สินเงินทองนะฮะอันนี้ไม่รวมถึงร่างกายนะอันนี้ก็เรียกว่า มันมีเสียมากกว่าได้นะครับมันก็จะมีประมาณแบบนี้นะครับนี่คือดวงแพ้ทางคู่ครองนะฮะมันมีดวงแบบนี้ เยอะนะ ผมว่าเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นคนรอบข้างแล้วนะฮะ ที่เออคู่นี้คบกันทีไรแล้วสงสารเพื่อนเราเลย เพื่อนเรามีดวงแพ้ทางคู่ แล้วไปคบกับเขาคนนั้น โอ้เพื่อนเรามีแต่ช้ำน้ำตาริน เอาแต่เรื่อง ทุกข์กังวลมาเล่าให้ฟังตลอดเวลาอะไรเงี้ยคือมันก็มีนะฮะเนี่ยครับพอไปตรวจเช็คอ้าว ดวงแพ้ทางคู่นะฮะมันก็จะมีเรื่องวันนี้แต่ผมก็จะมีคลิปนี้แล้วก็แนะนำ มีทางออกเหมือนกันนะเออก็ลองไปฟังดูนะฮะ โอเคนะครับเพื่อนๆนะฮะ ในช่วงนี้ครับ เดี๋ยวนะฮะดาวพระจันทร์จะย้ายนะครับพอขยับย้ายเนี่ย อะไรหลายๆอย่างที่มันช้าที่มันฝืดที่มันหนืดมันจะเร็วขึ้นนะ นี่คือเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้นะฮะ หลายอย่างมันจะเร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าเตรียมการอะไรต่างๆง่ายคือเดี๋ยวเรามองว่าใครที่ เรามองผ่านสัปดาห์นี้ไปนะฮะสัปดาห์หน้า เรื่องหลายเรื่องนะครับมันจะมีบทสรุปมีทางออกมี คำสั่งด่วนมีเรื่องที่ต้องอนุมัติอะไรเงี้ยคือมันจะหลายๆอย่างที่เรารอคอย บางทีมัน ทยอยออกมาในช่วงสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าฟังคลิปนี้อยู่ใน วันนี้วันพฤหัสเนาะ แล้วถ้ามีงานที่ค้างคาอะไรที่มันต้อง เคลียร์ได้หรือจัดการให้จบได้ก็พยายามให้จบหรือให้ใกล้เคียงกับ การ จบเป็นพิเศษในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้า หลายๆอย่างจะเป็นคำสั่งด่วนเรื่องงานด่วนหรือต้องทำอะไรส่วนตัวด่วนครอบครัวมีเรื่องอะไรด่วนๆเงี้ยคือเนี้ยมีเรื่องราวแบบนี้ครับเราก็จะได้ไม่ต้องเครียดกังวลนะครับโอเคนะฮะ สุดท้ายครับในช่วงนี้ครับเพื่อนๆฮะ ดูแลร่างกายของเรานะฮะดูแลจิตใจของเรานะฮะดาวพุธยังโคจรวิปริตอยู่นะครับมันยังผลให้ ในช่วงนี้คนจะมึนๆงงๆกงกง คนจะหลุดหลงลืมง่ายๆข้าวของเครื่องใช้บางอย่างลืมไว้นะฮะระวังของหาย แล้วก็อุปกรณ์สื่อสารที่มีปัญหานะครับฉะนั้นมันก็จะมีเหตุให้ คุยไม่เข้าใจไม่ตรงกันนะฮะสื่อสารล่มนะครับระบบการสื่อสารล่มหรือว่า เรื่องของแอปต่างๆที่เราต้องใช้นะฮะหรือว่าข้อมูลต่างๆอยู่ๆมันมันติดขัดมันเบรก มันชะลอหรือมันยังใช้ไม่ได้ในช่วงเวลาหนึ่งแล้วเราก็จะเสียหายได้ฉะนั้นสำรองข้อมูลไว้ด้วยแล้วก็เตรียมแผนสำรองถ้าข้อมูลต่างๆหรือว่างานต่างๆที่ทำ อยู่มันถูกชะลอตัวนะครับโอเคครับ ก็ขอบคุณนะฮะ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเจอกันแล้วก็ ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาทั้งคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์ตามสะดวกของเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณที่มาเป็น member นะฮะมาเป็นสมาชิกขอบคุณที่ support ช่องของเราครับ ดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีกรกฎครับสิงห์ กันย์นะฮะเรื่องที่กรกฎนะครับวันนี้คนกรกฎครับดาวอาทิตย์โคจรทับแล้วนะฮะ อาทิตย์คือความร้อนนะครับอาทิตย์คือเงินของคนกรกฎนะฮะ เงินร้อนๆมาแล้วนะฮะคือมีเงินเข้านะครับ คือไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็เข้านะฮะบางทีถ้าเราคาดหวัง หรือเรากำลังลุ้นนะในเรื่องของเงินทองในทุกมิติครับ มันมีดวงสำเร็จนะครับเผื่อตั้งใจ อยากจะหารายได้พิเศษหรือว่าจะเป็นต้องหมุนเงิน หรือกำลังทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับเงินทองนะครับ มีเกณฑ์สำเร็จไม่ว่าจะเป็นการรับ การใช้ การจ่ายในเรื่องสำคัญการเจรจาการกู้ยืม การทำเรื่องสำคัญอะไรก็ตามมีดวงสำเร็จนะครับก็ให้สบายใจได้ จังหวะดาวในระยะนี้ครับ สิ่งที่ต้องระวังอีกประการครับคือเรื่องคนนะฮะมันจะมีเหตุปัจจัย เรื่องคนในช่วงนี้ทำให้งานล่าช้า หรือทำให้ เกิดอุปสรรคจุกจิกนะฮะคุยแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องฉะนั้นช่วงนี้ระวังการสื่อสารพูดคุยให้ชัดเจนดีๆแต่ข้อดีคือช่วงนี้ วาจาของเรายังมีคนเชื่อถือเชื่อฟังนะฮะก็ให้สบายใจในมุมของการอธิบายการไหว้วานนะฮะ power ในการพูดคุยมันเด่นขึ้นนะครับเพียงแต่ว่า คุยให้ชัดเจนแล้วก็สื่อสารให้เข้าใจหรือรู้เรื่องนะฮะมันจะใช้ประโยชน์ได้เยอะมากวาจาช่วงนี้พูดอะไรคนฟังและทำตามนะครับโอเคนะฮะ หมุนเงินได้ครับเผื่อเพื่อนๆมี ความคิดนะฮะอยากจะหมุนเงินหารายได้พิเศษหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องเงินทองนะครับโอเคจังหวะดาวมันมา การทำงานเชิงรุกดีเผื่อเพื่อนๆมีไอเดียนะครับอยากจะหมุนอยากจะใช้จ่ายนะฮะหรือว่าอยากจะหารายได้ทางใดทางหนึ่งฮะคือหมุนเงินได้ทันนะครับ คือข้อนี้ข้อดีคือหมุนทัน มีรายรับพิเศษอ่ะเผื่อว่าตั้งใจจะซื้อจะหมุนจะใช้ หรือถ้าไปได้ถ้าค้าขายโอเคขายเด่นฮะ ช่วงนี้ดาวเกี่ยวข้องกับวาจาเด่นในการพูดคุยคนจะฟังในเรื่องของการในสิ่งที่เราขาย ความรักนะครับคนโสดช่วงนี้ดูดีครับ คือถ้าเราโสดเนี่ยเรารู้สึกดีชอบใครคุยครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะ ค่อยๆคุยไปนะฮะ มันมีโอกาสคุยแล้วมันคลิกกว่าเงียบ ส่วนคนที่มีคู่แฟนฮะดาวความรักระยะนี้เป็นช่วงที่คุยแล้ว แฟนเชื่อถือนะ หรือพอจะฟังนะฮะ หรือพอจะไว้วานให้ช่วยเรื่องสำคัญก็ได้อยู่นะครับ ดาวความรักไม่เสีย มีอะไรให้คุยหลักๆเลยนะครับ แล้วก็สำคัญข้อหนึ่งที่ต้องระมัดระวัง ระยะนี้ครับมีดวงช่วยเหลือกันและกันได้นะฮะพอพึ่งพาสายบางอย่างได้นะครับเป็นที่พึ่งทางกายทางใจอะไรได้หมดนะครับ สุขภาพร่างกายจุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะอาหารเนี่ยทำให้ป่วยท่านเดียววัยสวก็เหมือนกันครับเราคล้ายๆกันคืออาหารทำให้ป่วยเพราะฉะนั้น ระวังอาหารการกินหรือเมนูที่มันพอจะ safe safe ร่างกายได้แล้วก็อย่าเพิ่งไปทานดึกเกินนะครับวันนี้นะ แล้วก็เสน่ห์เสื้อผ้าสีเข้มใบหน้าสว่างสะอาดสบายตาร่างกายกลิ่นหอมครับต่อมาชาวราศีสิงห์ กิจกรรมภารกิจงานเด่นครับ ใครที่อยู่ราศีสิงห์เนี่ย ในช่วงนี้ดาวประจำตัวโคจรในตำแหน่งวินาศนะครับอยู่คู่ทั้งดาวพุธแล้วก็ดาวพระเกต แน่นอนครับในระยะช่วงนี้มันจะมีข่าว เรียกว่าทำให้เราไม่มั่นใจทำให้เราไม่สบายใจทำให้เรารู้สึกกังวลใจนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของข่าวสารที่ดี มันจะมีเรื่องเข้าใจผิดหรือว่ารับข้อมูลเลยมาระวังหลุดตกหล่นผิดพลาดนะครับ มุมดาวเกี่ยวกับการเจรจาเรื่องสำคัญสำเร็จมุมดาวเกี่ยวข้องกับการ ทำงานเชิงรุกสำเร็จมุมดาวเกี่ยวข้องเรื่องการแก้ปัญหาสำคัญสำคัญสำเร็จนะครับฉะนั้นจังหวะดาว มันไม่เสีย เพียงแต่ว่าเออมันมี เรื่องของรายจ่ายฉับพลันก็เตรียมตัวนะ รายจ่ายที่คาดไม่ถึงก็เตรียมตัวนะรายจ่ายที่ อยู่ก็โผล่เข้ามา <laughs> อันนี้ก็เตรียมตัวนะฮะ ทั้งที่เรารู้ว่ามีอะไรบ้างนะฮะบางทีมันก็ ยังควบคุมยากเลยนะครับรายจ่ายหนำซ้ำช่วงนี้ ของใช้บางอย่างมันหมดมันเสียมันพังหรือคนกู้ยืมหรือมีรายจ่ายฉุกเฉินเข้ามานะฮะมันก็ทำให้เรากังวลเป็นพิเศษหน่อยครับในช่วงนี้นะฮะ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ การ ความรักนะฮะคนโสดช่วงนี้ดูดีฮะโสดคือคุยกับใครฮะคนรู้สึกดีชอบ คุยแล้วมันคุยกันได้ยาวนะครับมันก็ดีตรงนี้ส่วนคนที่ไม่คุยแฟนและดาวความรักในช่วงที่เด่น มีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจทุกข์วิตกหรือว่ามีอะไรที่แบบอึดอัดนะฮะมันจะมีทางแก้มีทางออกมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลา จังหวะดาวการค้นหาข้อมูลเรื่องสำคัญนะครับช่วงนี้ถ้าจำเป็นต้องหาข้อมูลอะไรก็ตาม จะหาข้อมูลได้นะครับผมวกมาเรื่องของการงานนิดนึงครับชาวราศีสิงห์เผื่อว่า เราตั้งใจอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษนะครับ ก็สามารถทำได้นะฮะเผื่อมีเรื่องไอเดียเรื่องงานเรื่องงานส่วนตัวนะครับหรือว่าภารกิจหรือว่าเป็นงานอดิเรก หรือบางทีมีจ็อบส่วนตัวนะครับจะหยิบจับขยับขยายทำอะไรในช่วงนี้ถือว่ายังดีอยู่เพียงแต่ว่า ถ้าใครที่ทำอะไรที่ไม่ต้องไม่ถูกต้องและผิดพลาดระวังคอมเขาเรียกความลับเปิดเผยด้วยกันนะครับหรือไปหลุดอะไรก็ตามในการพูดการคุยในเอกสารต่างๆใครเห็นพอดีฉะนั้นช่วงนี้ถ้ามีความรักก็ ต้องระวังนะความลับนะครับไม่ใช่ความรักความลับนะครับต่อมาเรื่องของความรักบ้างนะฮะ คนโสดนะครับช่วงนี้ชอบใครง่ายๆครับคุยครับแล้วก็ไม่ใช่เรียกว่าชอบใครดีว่าอยากคุยกับแฟนนะฮะเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะอยากให้คือถ้าเราชอบอยากซื้อนู่นซื้อนี่วานให้แฟนซื้อให้วานให้แฟนหามาให้อะไรเงี้ยคือเรียกว่าถ้าเราชอบอะไรพิเศษนะฮะ วานให้แฟนช่วยซื้อช่วยหา พอได้อยู่นะครับแต่มันต้องเป็นปริมาณที่มันไม่สูงนักนะฮะโอ้โหไม่ใช่แบบเกินตัวแฟนแล้วนะ แต่เพราะว่าช่วงนั้นดวงแฟนเสริมเรื่องเราผมเลยบอกโอเคช่วงนี้ถ้าจะคุยเรื่องสำคัญไว้วานให้ช่วยได้ สุขภาพร่างกายระวังร้อนในปวดหัวเจ็บคอนะท่านที่วัยสวกรดไหลย้อนวิงเวียนศีรษะระวังเรื่องของน้ำหนักตัวความดันนะครับ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีสันสดใสใบหน้าสว่างสะอาดสดใสร่างกายกลิ่นหอมลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้ดีครับอย่างน้อยทำให้เรามีความสุขเป็นพิเศษนะครับ ต่อมาชาวราศีกันย์ครับภารกิจต่างๆวันนี้ชาวกันเด่นนะครับ มุมดาวเรื่องงานการแก้ปัญหา การเจรจาการติดต่อการต่อรองการพูดคุยการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนการทำงานเชิงรุก ในทุกมิตินะครับดวงมันสำเร็จนะฮะฉะนั้นเผื่อมีไอเดียนะครับคิดอ่านประการใดอยากทำสิ่งใดนะฮะโอเค สามารถลุยทำแก้เคลียร์จัดการได้ โอเคนะครับจังหวะดาวถือว่าใช้ได้นะ จริงๆนะฮะคนราศีกันนะครับในระยะเนี้ย เผื่อ เรามีความคิดนะฮะอยากขยับขยาย เรื่องงานหรือจะคุยเรื่องสำคัญกับใคร ช่วงนี้วาจาเด่นมากพูดคุยคนเชื่อถือเชื่อฟังพูดคุยแล้วคนเอากับเราด้วยนะครับฉะนั้นถ้าดูภาพรวมเนี่ยจังหวะดาวไม่เสียจังหวะดาวมีการขยับนะครับในมุมของการหมุนเงินได้มีข่าวเรื่องของเงินทอง หรือแม้แต่การซื้อของในของที่ดีราคาพึงพอใจ เพราะว่าใช้เงินคุ้มค่านะฮะแต่ว่าก็ยังห่วงแหละนะครับว่าไม่ห่วงก็ต้องห่วงแหละเพราะว่า รายจ่ายมันเยอะนะครับช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นเดือนละ รายจ่ายมันเยอะนะครับก็ทำให้เรากังวลหน่อย แต่ข้อดีนอกจากรายจ่ายเยอะนะครับรายรับ หรือการบริหารการเงินเรายังมีแผนอยู่ เรายังพอมีตัวช่วยอยู่ เรายังพอมีวิธีให้ได้เงินหรือว่าอยู่รอดได้อยู่นะฮะใกล้สบายใจจุดนี้ได้ มุมดาวอย่างนะฮะในระยะเนี้ย คือความรักนะฮะ คือถ้าโสดนะฮะแล้วคุยกับใครนะช่วงนี้ดูดีครับคือเวลาคุยแล้วคนก็ชอบนะครับบางที เรื่องความรักเนี่ยมันก็ว่ากันยากนะฮะบางทีเรา รู้สึกดีกับใครบางทีเขาอาจจะเมินๆแต่คนที่เราไม่รู้สึกเออช่วงนี้ก็มา แสดงก็แสดงว่าช่วงนี้นะครับถ้าเราชอบก็คุยแต่ถ้าเราไม่ชอบคนที่เข้ามาก็ถอยได้ก็ถอยนะฮะอย่าให้ความหวังนะ เดี๋ยวมันไม่โอเค ต่อมาครับมุมดาวเกี่ยวกับ เรียกว่าลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับโอ้ช่วงนี้ดูดีนะฮะ คือดวงลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงดวงเสริมเรานะครับก็ช่วยเหลือบางอย่างได้ใช้กำลังใจ หรือเป็นพลังใจนะครับก็เรียกว่าลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงอยู่ในจังหวะที่ดวงเด่นนะครับ มุมดาวเพื่อนๆนะฮะ ในระยะนี้ครับ มันมีดวง ถ้าจำเป็นนะฮะต้องว่านให้ใครช่วยนะครับอืมอันเนี้ยก็สำเร็จนะครับ และอย่างครับช่วงนี้นะ ใครที่ กำลังคิดเรื่องสำคัญกำลังจะทำกำลังจะแก้กำลังจะปรับจูนชีวิตอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็สามารถทำได้ครับบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนกำลังจะคุยเรื่องสำคัญคนสำคัญ โอเคใช้คำพูดวาจาในช่วงนี้เด่นนะครับ คุยได้เคลียร์ได้จัดการเรื่องสำคัญสำคัญได้ มีโอกาสได้เงินพิเศษแล้วก็ช่วงนี้ ความลับบางอย่างระหว่างเราหรือแฟนนะฮะมันจะหลุดหรือมันเปิดหรือมันจะ มีเหตุให้รับรู้นะครับบางอย่างของเขาเพิ่มเติมนะครับอาจจะไม่ใช่วันนี้สองสามวันนี้นะครับ ช่วงนี้ดวงแฟนค่อนข้างจะเป็นช่วงที่พูดคุยแล้วคนจะหลุด ออกมาให้เราได้ยินได้ฟังนะครับโอเคนะ แสดงความเป็นเพื่อนอยู่ใกล้ชิดนะฮะแล้วบางทีการเป็นเพื่อนมันจะทำให้ระบายหลายๆอย่างได้นะฮะ แต่ ลักษณะของ ช่วงนี้นะครับ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอมนะครับ อันนี้คือจุดเด่นนะฮะ ข้อดีนะครับช่วงนี้ใครที่มีลูกหลานประมาณสัตว์เลี้ยงผมรู้บอกครับในระยะเนี้ย หาเวลาอยู่ใกล้ชิดดีฮะเหมาะการอยู่ใกล้ชิดหรือสอนสั่งความจำแล้วก็ความเข้าใจเขาจะฟังแล้วก็เข้าใจง่ายมันก็สบายเรานะฮะ โอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะครับที่ฟังอะไรก็ตามขอให้มีความสุขสิ่งดีๆเกิดกับทุกท่านและครอบครัวนะฮะเป็นกำลังใจนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ